เคยสงสัยไหมว่าทำไมชีวิตคุณถึงโคตรน่าเบื่อ ตั้งแต่ตอนเช้าก็ขี้เกียจตื่น ไปทำงานก็เหนื่อย เซ็ง พอกลับถึงบ้านก็หมดแรงทุกที แล้วได้แต่ไถมือถือส่องเรื่องของคนอื่นแก้เซ็งไปวันๆ จนเผลอหลับไป เพื่อตื่นมาทำแต่เรื่องเดิมๆ แล้วคุณต้องทำยังไง ถึงจะได้สนุกและมีความสุขกับทุกวันของชีวิต หลายคนก็ได้แต่ให้ความหวังลมๆแล้งๆปลอบใจตัวเองว่าทนทนเบื่อไปก่อน แล้วสักวันถ้าประสบความสำเร็จและรวยเมื่อไหร่ ก็จะมีอิสรภาพและทำอะไรก็ได้และหายเบื่อเอง คุณมีแผนที่เดินทางในชีวิต เหมือน GPS ที่ติดอยู่ในหัวซึ่งเชื่อว่าการแลกเปลี่ยนชีวิตอันน่าเบื่อหลายสิบปีในวันนี้ จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดี และน่าตื่นเต้นในวันหน้า โดยลืมสังเกตเรื่องสำคัญไป 2 ข้อว่า 1. ถ้าแผนที่เดินทางในหัวคุณเป็นเรื่องจริง แล้วทำไมคนที่ประสบความสำเร็จและรวยตั้งแต่อายุยังน้อยมากมาย เช่นดานิเอล แรดคลิฟฟ์ พระเอกในหนังดังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ที่มีชื่อเสียงอย่างมาก และรวยตั้งแต่อายุ 12 ปี ก็ยังติดเหล้าเพราะรู้สึกเบื่อและซึมเศร้ากับชีวิต 2. คุณไม่เคยหาสาเหตุที่แท้จริงเลยว่า จริง ๆ แล้วทำไมคุณถึงเบื่อกันแน่ และมีวิธีไหนไหมที่ทำให้คุณสนุกกับชีวิตได้ตั้งแต่วันนี้ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยและทนเบื่ออีกต่อไป ทำไมคุณถึงรู้สึกเบื่อกับชีวิต เคยสังเกตไหมว่า ตัวคุณรู้สึกเบื่อได้ยังไง พี่จะรู้สึกเบื่อเมื่อชีวิตดูจืดชืดทำตัวเรื่อยๆเปื่อยๆไปวันๆ ขาดแรงบันดาลใจ ขาดความแปลกใหม่ ขาดแรงกระตุ้น รู้สึกว่าไม่มีอะไรท้าทายมากพอ แต่พอเจอเรื่องที่ท้าทายเกินไปและทำไม่ได้ ก็ท้อและเบื่อหนักเข้าไปอีก อาจถึงขั้นซึมเศร้า ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์พบว่าที่คุณเบื่อเพราะร่างกายขาดสารแห่งความสุข หรือโดพามีนครับ แต่ที่โชคร้ายกว่านั้นคือ ทุกครั้งที่รู้สึกเบื่อ คุณชอบเลือกใช้วิธีแก้ปัญหาที่มันไม่ work ซ้ำๆจนติดเป็นนิสัย แล้วกลับสู่วังวนความน่าเบื่อเหมือนเดิมดังนี้ วิธีแก้เบื่อที่มันไม่ work 1. ชอบใช้ทางด่วน คุณชอบใช้มือถือแก้เบื่อ ไถดูไปเรื่อยๆ แบบไร้จุดหมาย ซึ่งช่วยให้คุณหายเซ็งได้แค่ชั่วคราว แล้วต้องวนกลับมาดูใหม่ซ้ำๆ เหมือนยาเสพติด จนคุณกลายเป็นคนติดมือถือ ซึ่งคนไทยเรามีสถิติการใช้มือถือเป็นอันดับต้นๆของโลก เฉลี่ยถึงวันละ 9 ชั่วโมง หรือประมาณ 40% ของชีวิต โดยที่คุณไม่คิดแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจากความเบื่อเลย 2. ชอบใช้การเปรียบเทียบ เมื่อคุณเห็นคนอื่นในโซเชียลมีเดียมีชีวิตดีๆ งานก็เจ๋ง กินก็หรู อยู่สบาย คุณเผลอเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ซึ่งแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ยิ่งทำให้คุณเบื่อและท้อ 3. ใช้ความอยาก เมื่อคุณอยากได้ อยากมี และอยากเป็นเหมือนคนอื่นในโซเชียล เช่น อยากเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยว อย่างช่องอาสาพาไปหลง หรือช่องโกเว้นโก ซึ่งเป็นอาชีพสุดเจ๋ง ที่ได้เที่ยวรอบโลกตลอดเหมือนที่คุณชอบ แถมมีรายได้เยอะด้วย จนคุณอยากเป็นเหมือนเขา แต่กลับคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ และเกิดความขัดแย้งขึ้นในใจ ยิ่งซ้ำเติมตัวเองจนรู้สึกว่าชีวิตล้าหลังคนอื่น เหมือนที่พี่เคยเล่าให้ฟังในคลิปด้านบน แล้วคุณจะหนีกับดักความน่าเบื่อของชีวิตได้ยังไง ยาโด๊ปแก้เบื่อ คุณสามารถหายเบื่อได้ด้วยการจุดไฟในตัวคุณ ให้มีชีวิตชีวา และสนุกกับทุกวันของชีวิตได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นระเบิดภูเขา เผากระท่อม หรือต้องรอให้ประสบความสำเร็จและรวยก่อน เพราะมันง่ายและยั่งยืนกว่านั้นเยอะ ด้วยสูตรเด็ดแก้เบื่อด้วย 3 ขั้นตอนดังนี้ 1. ใช้ความอยากรู้อยากเห็น จำได้ไหมครับ ตอนเป็นเด็ก พวกเราเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ และความอยากรู้อยากเห็น จนบางครั้งถึงขั้นเห็นรูปลักษณ์แล้วสงสัยเลยต้องเอานิ้วแหย่ดูซะเลย จริงไหม แต่เมื่อคุณเริ่มเข้าสู่ระบบสังคม คุณต้องคอยทำตามที่คุณพ่อคุณแม่บอก เพื่อจะได้ของที่ต้องการ คอยทำตามที่ครูบอก เพื่อจะได้คะแนนดีๆ และคอยทำตามที่เจ้านายบอก เพื่อจะได้ทั้งงานและเงินดีๆ คุณต้องคอยทำตามความต้องการของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ทำให้เมื่อโตขึ้น ความอยากรู้อยากเห็น และความคิดสร้างสรรค์ของคุณ จะค่อยๆหายไป จนทำให้คุณไม่รู้จักตัวเอง คุณต้องลองเริ่มต้นใหม่ ด้วยการปลุกความอยากรู้อยากเห็นที่หลับไหลและซ่อนอยู่ในตัวคุณออกมา เพื่อปลุกยักษ์ในตัวคุณให้ตื่น ด้วยการตั้งคำถามในการค้นหาตัวเอง เช่น ถ้าคุณมีเงินและเวลาอย่างไม่จำกัด จริงๆแล้ว คุณชอบเรื่องไหน สนใจเรื่องอะไร และอยากทำอะไรกันแน่ เพื่อช่วยให้คุณได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเพิ่มขึ้น 2. ลงมือทำ ความอยากรู้อยากเห็น อยากได้ อยากมี และอยากเป็นที่ไม่ได้ลงมือทำก็เหมือนรถ EV ที่ขาดมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งไม่สามารถพาคุณไปไหนได้เลย เมื่อคุณกระตุ้นความสนใจ และความอยากรู้อยากเห็นจนยักษ์ตื่น และรู้แล้วว่าตัวเองชอบเรื่องไหน และอยากทำอะไรกันแน่ คุณต้องเริ่มลุยเลยครับ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบก้าวกระโดดครั้งใหญ่ แต่คุณสามารถเปลี่ยน mission ของคุณให้น่าสนุก และท้าทายเหมือนเล่นเกม ด้วยการเริ่มลงมือทำจากเรื่องเล็กๆ และค่อยๆเก็บ item และเวล เพื่อฝึกฝนวิทยายุทธและทักษะไปเรื่อยๆก่อน แล้วค่อยทำเรื่องใหญ่ๆ เหมือนการไปตีบอส 3. เชื่อมโยงกับคนอื่น คนคือสัตว์สังคมครับ เวลาที่คุณเล่นเกมอยู่คนเดียว มันอาจจะสนุก แต่ก็ดูเหงาๆ แต่พอได้เล่นออนไลน์ไปพร้อมกับเพื่อน โอ้ย มันกว่าเยอะเลย จริงไหมครับ การทำเรื่องอื่นๆที่คุณชอบก็เป็นเหมือนกัน คุณลองแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ในเรื่องที่คุณชอบให้เพื่อนคนอื่นฟัง ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น TikTok หรือ YouTube เหมือนที่พี่ทำในช่องนี้ ด้วยการเล่าเรื่องเทคโนโลยี และการพัฒนาตัวเองที่พี่ชอบ คุณจะได้เจอเพื่อนที่ชอบเหมือนกันเพิ่มขึ้น แล้วพบว่าการทำเรื่องเดิมๆที่คุณชอบ มันสนุกกว่าทำอยู่คนเดียวเยอะเลย วิธีแก้เบื่อแบบยั่งยืน เมื่อการใช้ยาโดบแก้เบื่อ แล้วช่วยให้คุณรู้ว่าตัวเองชอบอะไร และเริ่มกล้าลุยไปข้างหน้า จนคุณรู้สึกตื่นเต้น และกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่เอาเข้าจริงๆ การเดินทางเพื่อเอาชนะความน่าเบื่อ ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปครับ เพราะคุณต้องเจอกับปัญหา อุปสรรค และความท้าทายระหว่างทางอีกเยอะ ซึ่งจะทำให้คุณหมดไฟ แล้วอยากกลับไปใช้ชีวิตชิวๆอันน่าเบื่อเหมือนเดิม ซึ่งพี่อยากให้คุณลองนึกถึงความจริงที่ว่า อะไรที่ได้มาง่ายๆ และใครก็ทำได้ มันมักจะไม่ค่อยมีค่าและน่าเบื่อจริงไหมครับ ถ้าคุณอยากหายเบื่อตลอดไป พี่มีวิธีกระตุ้นไฟ และแรงบันดาลใจในตัวคุณมาฝาก วิธีแก้เบื่อแบบยั่งยืน 1. ให้อภัยตัวเอง ไม่มีใครรู้ทุกเรื่องมาตั้งแต่เกิดครับ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จก็ผ่านความล้มเหลวอย่างแสนสาหัสมาแล้วทั้งนั้น อย่างพี่ก็เคยค้าขายแล้วเจ๊งมาก่อน คุณควรให้อภัยตัวเอง และลุกขึ้นสู้ใหม่ แล้วฉลองให้กับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆระหว่างทาง เหมือนที่พี่ชอบใช้เป็นข้ออ้าง ขอเจ้านายที่บ้านซื้อแกดเจิตต่างๆที่ตัวเองชอบ เพื่อเป็นกำลังใจในการลุยต่อ 2. อยู่กับคนที่ชอบเหมือนคุณ คุณต้องหาวิธีให้ตัวเองถูกรายล้อมไปด้วยคนที่ชอบเหมือนคุณ ซึ่งจะช่วยเป็นทั้งแรงบันดาลใจให้คุณลงมือทำเรื่องต่างๆที่คุณชอบ และช่วยเป็นกำลังใจให้คุณในวันที่คุณท้อ เช่น ถ้าเรื่องเทคโนโลยี พี่ชอบดูช่องของ Mr. Who the Boss หรือ MKBHD ส่วนเรื่องการพัฒนาตัวเองและการทำธุรกิจ พี่ชอบดูช่องของอาลีอับดุล และแกรี่เวเนชัก ซึ่งพี่ใช้เวลาดูช่องที่พี่ชอบเยอะมากๆ 3. อย่ายอมแพ้ เมื่อยักษ์ในตัวคุณตื่นขึ้น ก็เหมือนการจุดประกายไฟ เพื่อช่วยกระตุ้นต่อมอยากในตัวคุณ ให้มีพลังในการเดินทางต่อ แล้วอยากตื่นมาทำเรื่องที่ตัวเองต้องการทุกวัน เพราะมันต้องใช้ทั้งเวลาและพลังมากมาย ในการเอาชนะความท้าทายต่างๆ ซึ่งต้องผ่านทั้งความล้มเหลวจนท้อ คุณอาจจะหยุดพักบ้างก็ได้ แต่อย่าเพิ่งถอดใจยอมแพ้ คุณแค่ต้องย้อนกลับไปที่ข้อ 1 ให้อภัยตัวเอง และ 2 ใช้เวลาอยู่กับคนที่ชอบเหมือนคุณ เพื่อหาแรงบันดาลใจและกำลังใจในการเดินทางต่อ แล้วคุณจะค่อยๆก้าวออกนอก comfort zone เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นคุณคนใหม่เหมือนได้ up level และมีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะพบว่ายาโด๊ปแก้เบื่อนี้ ไม่ได้แค่ช่วยให้คุณมีความสุขเมื่อไปถึงปลายทางเท่านั้น แต่มันยังช่วยให้คุณสามารถค้นหาความสุข จากสิ่งเล็กๆ น้อยๆระหว่างทาง ในการเรียนรู้เรื่องใหม่ ได้ลองผิดลองถูก จนได้ทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ ชีวิตคุณจะกลายเป็นเหมือนการออกเรือผจญภัย โดยที่คุณคือกัปตันเรือของตัวเอง จะกลายเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสนุก ความตื่นเต้น และความท้าทายที่น่าค้นหา จนคุณอยากกระโดดออกจากที่นอนทุกเช้าเพื่อลุกขึ้นมาทำเรื่องที่คุณต้องการ แล้วกลับเข้านอนทุกคืน ด้วยความสุขและความภูมิใจ ในสิ่งที่คุณทำมาทั้งวัน โดยที่คุณลืมความเบื่อไปเลย คลิปหน้าเรามาคุยกันว่า ถ้าคุณหมดไฟต้องทำยังไง คุณคิดยังไงกับยาโด๊ปแก้เบื่อในคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้าง ถ้าชอบช่วยกดไลค์และแชร์เพื่อนคุณโดนด้วยกัน แล้วกด subscribe และสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนพบกันใหม่ พี่เจตจาก DedTongDon สวัสดีครับ